สวัสดีค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของ Shopee หนึ่งก็คือใช้ระบบเหมือนเดิม ใช้ตัวไม้หนึ่งไม้สองคือระบบเหมือนเดิม ในการเคยสงสัยมาตั้งนานแล้ว แล้วก็ค่อยสังเกตไปเรื่อยว่า เอ๊ะ ทำไมในแต่ละจุดที่เสียเนี่ย จะต้องเป็นส่วนที่ ฝั่งตนเองได้ประโยชน์ หรือว่าเกิดผลที่ไม่โอเคกับฝั่งตรงข้ามก็คือฝั่งลูกค้าหรือว่า ใดๆแบบเนี้ย ทำไมความบังเอิญที่จุดนั้นจุดนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินหรือว่าเรื่องดีเทลต่างๆ จะเชิงมองว่า ทรงแท็กติกอะไรไหมก็มันก็ต้องดูไปเรื่อยๆว่าแต่ละจุดมันเป็นยังไงแต่ละวันมันเป็นยังไงเพราะมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาข้อหนึ่งก็คือมีการตรงนู้นตรงนี้ขึ้นเหมือนใช้ไม่ได้อีกแล้วซึ่งก็เป็นสิ่งที่ตัวเองจะต้องได้เปรียบ และลูกค้าจะต้องเสียเปรียบคือคนอื่นจะต้องเป็นผู้เสียผลประโยชน์โดยการเป็นระบบเหมือนเชิงว่าเป็นระบบ ทำนะอะไรแบบนี้นะซึ่งหลังระบบเบื้องหลังระบบก็คือคน แล้วข้อ2สำหรับคลิปนี้ก็คือ2เรื่องไปเลยจริงๆจริงๆจะทำมัดรวมก็ได้แต่แบบเดี๋ยวหัวข้อมันจะตีกันบางครั้ง อันที่2ก็คือการ์นิเย่เนี่ยมันจะอยู่ในเกมย่อยที่แบบแต่ก่อนเคยมีกฎมีกิจกรรมให้กด เราก็ไม่ได้ทำมานานละหมายถึงว่านาเมไม่ได้ไปลองนานละ พอมาลองปรากฏว่าอ๋อต้องเสียค่าขนส่งเต็มจำนวนเพื่อได้กิจกรรมนี้ก็คือเปลี่ยนเป็นเอาเปรียบมากขึ้นในแต่ละจุดแต่ละจุด เกี่ยวกับโค้ดว่าโค้ดนี้ต้องอย่างนี้เพื่อให้ผลประโยชน์กับขนส่งนี่ยังไม่รวมถึงโค้ดที่แบบจาก0อะขึ้นว่าขั้นต่ำต้องเป็น9อีกเรื่องนึงอีกที่ไม่ค่อยได้อัปเดต เท่าไหร่เพราะว่าไล่ทำคลิปตามทำคลิปโอเคก็ประมาณนี้ศึกษาคนไปมันเป็นเรื่องใกล้ที่มันเป็นเรื่องใกล้ตัวที่คนหรือว่าคนรอบตัวสามารถใช้แท็กติกต่างๆพวกนี้ได้หรือว่าแอปที่จะสร้างใหม่หรือว่าจะเกิดขึ้นไม่ว่าจะจากจีนหรืออะไรแอปจีนแบบเนี้ยก็สามารถใช้เป็นต้นอย่างต้นแบบได้เพราะว่ายิง ad เยอะเพราะว่าเป็นแบบไม่กี่เจ้าแรกที่ทำในช่วงโควิดที่จีนก็เป็นคนผลิตโควิดอีกเหมือนกัน คือมันสามารถเรียนรู้ได้แล้วมันไม่ใช่เรื่องที่แบบ ไกลตัวที่เกินเอื้อมมือที่คนต่างๆ จะรู้หรือว่าจัดการกับมันได้ สุดท้ายแล้วว่ามันเหมือนเรื่องใกล้ตัวเหมือนเป็นเรื่องแบบใกล้ๆเรื่องแค่นี้แต่จริงๆมันคือภาพรวมของการจัดการระบบ แล้วก็รวมถึงพอเรามีคำว่าระบบมันก็ต้องมีเรื่องเกี่ยวกับเงิน เช่นการที่ขาดดุลการค้าหรือว่าเอาเงินไปสามารถเอาจากเงินที่ได้มาแบบไม่มีจรรยาบรรณ มันคิดได้หลายแบบโดยเฉพาะแบบที่จะเอาไปทำในเรื่องที่ ไม่ดีกับโลกเช่นทำสงครามหรือทำอะไรใดๆหรือไปผลิตเอาอาวุธเพิ่มหรือว่าจริงๆจะเอาไปใช้ปกติก็ได้แต่วิธีการที่ได้มามัน how to มันไม่ใช่ เพราะฉะนั้นก็ ประมาณนี้ ก็ประมาณนี้ว่าเงินทุนต่างๆโน่นนี่นั่นเนี่ยมันสามารถเอาไปทำอะไรได้ก็เหมือนกับว่ายิ่งเราไม่สนใจแล้วก็เอาแค่ตัวเองครอบครัวตัวเองหรือเอาแค่ของถูกหรือว่าอะไรก็ตามหรือว่าความรวดเร็วตามที่เราถูกชักจูงตามแท็กติกเนี่ย สุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็จะเกิดผลใหญ่ในภาพรวมถ้าทุกคนในโลกใบนี้อยากจะเอาตัวรอดแบบนั้นเป็นข้อหนึ่งเป็นอะไรเงี้ยไม่เอา ความเป็นเอกภาพความเป็นสากลทั้งโลกเป็นความอยู่รอดระดับโลก ทุกคนก็จะถูกทำลายไปด้วยกันที่แบบเอ้ยบ้านเล็กบ้านน้อยบ้านนู้นบ้านนี้เป็นพฤติกรรมแบบนี้ไม่รู้ไม่ชี้ไม่สนใจเอาแค่ตัวเองรอด สุดท้ายเงินรวมตัวนี้ก็จะไปอยู่ในคนที่วางแผนบอกแล้วว่าระบบในสิทธิ์หรือว่าอะไรที่เชิงทรงเนี้ย จะใช่หรือไม่ก็แล้วแต่แต่ก็คือทำวิธีการเดียวกันก็คือ ทำต่างๆด้วยทุกวินาทีที่จะทำได้เต็มที่เต็มกำลัง เพื่อที่จะ manipulate norm หรือความเชื่อความคิดคนให้อยู่ในกรอบที่ตัวเองเซตแล้วก็ได้ผลประโยชน์ไปแล้วเสร็จแล้วก็เอาผลประโยชน์นั้นไปหาอำนาจไม่จบไม่สิ้น ไม่ว่าจะเป็น ไปทำสงครามโลกหรืออะไรก็แล้วแต่เลย เอาเป็นว่า เอาไปทำในเรื่องที่ ถ้าเกิดว่า คือคนน่ะต้องเลือกได้แล้วว่าจะเอาให้มวลมนุษยชาติทั้งหมด อยู่รอดได้ด้วยการที่ตื่นรู้แล้วก็ให้ตระหนักรู้ในเรื่องต่างๆด้วยความเป็นจริงตามสัจธรรมหรือจะเอาแค่ตัวเองรอดไปวันๆแล้วก็สุดท้ายก็ไปโดนโจมตีโดนบอมทั้งโลกตายกันไม่เหลือมนุษย์อะไรก็แล้วแต่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเกิดว่าคุณไม่จัดการ กัน พูดคุยหรือนู่นนั่นเดี๋ยวจักรวาลเดี๋ยวระบบธรรมชาติอะไรก็จะจัดการอะไรต่อไปเองก็ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้